สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ Try It ครับ รายการที่จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหา ในชีวิตประจำวันด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์และไอเดียสร้างสรรค์แบบง่ายๆ และตอนนี้อยู่กับผมและห้องที่จะทำให้ทุกๆ อย่างในชีวิตของคุณนั้นง่ายขึ้น และวันนี้ครับน้องวิวนั้นจะมีอะไรมาปรึกษาผม ถ้าอย่างนั้นไปชมเลยครับกับ Try It ครับ ตอนตั้งด้วยคลิป
ถูอะไรเนี่ยยังไม่แห้งอีกเหรอ เราจะทำยังไงอ่ะ ไปหาคนช่วยดีกว่า เนย
อะไร
ว่างปะเนี่ยทำอะไรอยู่
กระซิบทำไม <laughs> ตกใจหมด
ดูให้หน่อยดิดูดิมันเปียกใช่ปะพอไปวางที่พื้นอ่ะมันก็เปียกก็ต้องเช็ดเช็ดอยู่อย่างนั้นอ่ะไม่หยุดเปียกพื้นก็เปียกเปียกอยู่ตลอดอ่ะ
อืม ขออีกรอบได้ไหม
ขออีกรอบคืออะไร
อธิบายอีกรอบไม่ทัน
คือวิวไปวางที่พื้นใช่ไหมล้างจานเสร็จอ่ะ
ก็คือว่าวิว ล้างจานเสร็จ
ใช่
ปุ๊บ
แล้วทีนี้พอออกมาพื้นก็เปียกก็เช็ดเช็ดเสร็จก็วาง
เช็ด วาง
ก็ออกมาก็เปียกก็เช็ด <laughs> ทำยังไงอ่ะ
ทำอะไรหลายรอบมาเราเนี่ย มันเปียกใช่ไหมก็คือว่าเวลาวิวล้างจานเสร็จเนี่ยก็คือพอหลังจากเสร็จปุ๊บวิวก็วางไว้เฉย
ทำได้ไหมเนี่ย ใช่ อืม
เวลาแห้งก็แห้งข้างบน
อืม
ข้างล่างมันก็เปียก
ใช่
เพราะฉะนั้นมันจะเกิดเป็นราหรือว่าสกปรกได้ แหม
มีวิธีปะเนี่ย
ถ้าจะให้ล้างจานเสร็จแล้วหาที่คือบนซิงค์ล้างจานเนี่ยไม่มีที่วางเลย
ไม่มีแล้วก็ไม่ยอมไม่จะไม่เสียตังค์แล้วด้วย มีไหมแบบไม่เสียตังค์แล้ว
ไม่เสียตังค์แล้วเหรอ
อืม
มาเดี๋ยวพี่ไปซื้อให้ไหม ฮะ
ซื้อไม่เอาแล้วก็ไม่ทำแล้ว
มาโอ้โหมาเดี๋ยวหาวิธีให้ โอเคเจอแล้ว
อะไรอ่ะ
นี่ตัวหนีบกระดาษ
ทำไมมันจะใช้ได้หรอ
อ้าวอย่าลบหลู่เดี๋ยวดูตัวนี้นะเห็นว่าเป็นอุปกรณ์ในออฟฟิศ
อืม
สามารถเอามาใช้กับวงการการล้างจานได้โหเรียกเป็นวงการเลยนะ
ฮะ
เป็นวงการเลย
ทำยังไงอ่ะ
นี่สมมุติว่ามันเปียกใช่ไหมอย่างเวลาเราล้างจานนะปั๊บปั๊บปั๊บมันเปียกปุ๊บถ้าเกิดว่าเราวางแบบที่วีวางเนี่ย
อืม อืม ใช่
มันก็จะเปียกแค่มันก็จะแห้งแค่ข้างบนแค่โดนแค่ข้างที่โดนอากาศ
ใช่ อืม
แต่ถ้าเกิดเราเอาตัวนี้เนี่ยมาหนีบ บีบป๊อปแค่นี้ก็เรียบร้อย
อืม
เวลาเราที่เราใช้งานฟองน้ำเสร็จเนี่ยเอาไปวางปั๊บ
อ่า
โดนอากาศเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่เป็นเชื้อราไม่มีเชื้อแบคทีเรียปราศจากเชื้อ
อืม ดีอ่ะอืม
วิว
ฮะ
ลอง
ลองทำได้เหรอ
หมายถึง ลองคบกันดูไหม
ได้แล้วอ่ะดูดิ
ตอนแก้วเก็บแปรง
เฮ้ยไม่ได้อ่ะ โอ้ยนี่ก็จม มีไหมเฮ้ย มีไหมอ่ะ โอ้ย ไม่ไหวอ่ะน่าจะมีที่ใส่ดีๆแบบที่ไม่ต้องเสียเงิน อืม ไปหาพี่เมย์ดีกว่า ช่วยหาเปล่า
อุ้ยอ้าววิว สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แหมมาแต่เช้าเชียว
ก็มาแต่เช้าสิเพราะว่าแปรงฟันเสร็จแล้วไม่มีที่เก็บแปรงสีฟัน
เหรอ
อืม
นี่แปรงแล้วใช่ไหมเนี่ย
แปรงแล้ว
แปรงแล้วนะคะโอเค
ทำไงดีอ่ะมีแบบไม่ต้องเสียเงินเปล่า แบบ
อ้าวหนุ่มที่บ้านหนุ่มไม่มีที่เสียบยาสีฟันเหรอ
มีแต่ว่ามันหล่นมันชอบหล่นอ่ะ มีไหม
นี่ถามว่ามีไหมเหรอ แป๊บนึงนะ
อืม
แล้วเมื่อกี้เอาไฟฉายไปไว้ไหน อยู่นี่
โอ้โหต้องส่องหาเลยเหรอ
มันอยู่ในซอกอ่ะ โอ้นี่ โอ้โห มีของนี้อยู่ในตู้เราด้วย นี่คือแก้วน้ำที่ใส่น้ำอัดลมที่เราซื้อตามร้านสะดวกซื้อ
อืม
มันมีประโยชน์ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะใหญ่มาก
อ่ะฮะ
วิธีการนั่นคือง่ายนิดเดียวมีแก้วแล้ว
อ่ะ
มีแปรงสีฟันแล้วแล้วแปรงฟันเสร็จปั๊บแปรงก็จะเปียก
อืม
เราก็เพื่อความที่สะดวกเราก็ทำให้มันแห้ง เราก็แค่เพียงแค่เสียบมันเข้าไป
ฮะ
แค่นี้ครับเรียบร้อย
เสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จแล้ว ก็แปรงฟันเสร็จพอดีเลย
อืม
ฝากด้วยคนนะ
ฮะ
เดี๋ยวไปเอาที่บ้าน
เอออืม
เราคู่กัน